โอเค EP 2 นะครับ มาแล้ววันนี้เป็นวันหยุดวันอังคารก็ กิจวัตรประจำวันของวันหยุดก็ตื่นมาซักผ้าก่อนอันดับแรก อันนี้ผมก็ได้เอาผ้าลงไปซักข้างล่างแล้ว จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะออกไปซื้อของก่อน เพื่อว่า เอามาทำกับข้าวเพราะว่าในตู้เย็นโล่งมาก ก็ปกติ พัชจะซื้อของอาทิตย์ละครั้งนะครับ จะให้budget ตัวเองประมาณอาทิตย์ละ100 เหรียญก็คือประมาณ 3,300 บาทตอนนี้เนาะก็ จะมาดูกันว่าผมจะซื้ออะไรได้บ้างในราคา 3,300 แล้ว ราคาของแต่ละชิ้นจะเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับประเทศไทยนะ จริงๆก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว 7 ปีแล้วก็ไม่รู้ราคาที่เมืองไทยแล้ว แต่ยังไงก็ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าจะซื้ออะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวใส่แมสแล้วก็เรียก Uber นะครับ เดี๋ยวจะไปช็อปที่เราจะไปซื้อกัน เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่ช้อปปิ้งที่บอกก็คือ Food Bazaar ก็เดี๋ยว จะไปเอารถเข็นก่อนนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ เอารถเข็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง ครับ ไม่ได้มาประมาณ จริง ๆ บอกว่ามาทุกอาทิตย์ใช่เปล่าแต่ว่าเหมือนไม่ได้มาประมาณสัก 10 วันแล้วเพราะมัวแต่ทำงาน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอเค เรามาเจอลุงซานต้านะฮะ เข้ามาแล้วข้างใน นะโซนแรกที่ผมเห็นก็คือเป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็จะมีแบบตามเทศกาลแหละ ช่วงนี้มันเป็นคริสต์มาสเนาะ ก็จะขายต้นคริสต์มาส ต้นดอกไม้ช่อดอกไม้อะไรเงี้ย ผลไม้นะครับ ก็มีขายเป็นทั้ง <coughs> กล่องแล้วก็ที่แยกขายแบบตามที่ชอบอย่างเงี้ย อันนี้เขาแพ็กให้แล้ว คุณภาพก็จะดีขึ้นมานิดหนึ่งอะไรเงี้ย โซนนี้ มาดูอันนี้ผมซื้อแต่ผมขี้เกียจปอก ลูกหนึ่งก็ตกประมาณ100อะนะครับเขาขายเป็นลูก ส้มจะขายเป็น เขาเรียกอะไรตามน้ำหนัก กล้วยก็ขายตามน้ำหนักเหมือนกัน นะครับ อันนี้เหมือนกล้วยบ้านเราเลย ครึ่งกิโลก็66 บาทนะครับ แพงไปเนาะกล้วยธรรมดาก็โอเคแล้ว โซนนี้จะเป็นโซนผักสลัดนะครับ ก็จะมีขาย บางทีก็มีโปรโมชันอยู่เรื่อยๆแหละ ส้ม อันนี้เป็นส้มนะ ส้ม แต่ไม่เหมือนบ้านเรามันจะนิ่มไปนิดหนึ่งนะ แก้วมังกรเหรอ ครึ่งกิโล5 เหรียญ1กิโลก็10 เหรียญก็330นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะแค่2ลูกก็น่าจะ330แล้ว อะโวคาโดใหญ่มาก อันนี้เหมือนกันก็เขาขายต่อลูกเลยครับอะโวคาโด1ลูกเขาขายอยู่ที่99 บาท ไม่แน่ใจว่าราคาที่เมืองไทยเป็นไง อ่ะต่อจากตรงนู้นเราจะเดินมาที่โซนนี้นะครับ ก็จะเป็น พวกกระเทียมกระเทียมปอกแล้วกิมจินะ เพราะว่านี่เป็นเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะครับ ก็จะมีกิมจิขาย บ้างเยอะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะมีแอปเปิลมีมะเขือเทศนะฮะ แล้วก็ ของที่หั่นแล้วเห็ด โซนนี้ที่ผมใช้ประจำเลยจะเป็นเห็ดนางฟ้านะครับ ผมไปทำต้มยำ เห็ดอย่างอื่นผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้ขึ้นช่าย เคยเอาไปใช้ครั้งหนึ่งตอน ไม่ใช่ขึ้นช่ายเขาเรียกอะไรนะ ขึ้นช่ายเปล่า เคยทำผัดไทยแล้วมาซื้อไปทีหนึ่ง เพื่อประกอบภาพที่สวยงามผลไม้ยังมีต่อนะครับแอปเปิลใน อันนี้ต่างๆนะครับ ก็มีผักสลัดขายมีสะระแหน่นะฮะ มาดูราคาสะระแหน่สิ สะระแหน่1กรัม 2.3 let's say ก็ 66 ถ้าประมาณ75 บาทนะครับ แล้วก็จะมีพวกอย่างอื่น มีบรอกโคลีมี bean sprout เนอะ Brussels sprout นะ แล้วก็ ถั่วที่นี่ไม่ใช่ถั่วฝักยาวบ้านเรานะ รสชาติก็จะไม่ได้อร่อยเหมือนบ้านเรานะฮะ อันนี้ก็อันนี้ผมจะไปทำต้มยำ ติดไปแล้วหนึ่ง ก็มีต้นหอม มีพวก คนช็อปส่วนมากที่นี่จะเป็นคน เอเชียที่เป็นเกาหลีเป็นลาติโนนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะแน่นนะ มันไม่เหมือนกะหล่ำปลีบ้านเรา บ้านเราจะแบบ อร่อยกว่า อันนี้ก็เป็น มะเขือลูกใหญ่นะครับ มะละกอ อันนี้คือผมตีไปประมาณ 1 กิโลประมาณ 3 เหรียญใช่ไหมครับ 3 เหรียญก็ประมาณ 99 บาท แต่มะละกอที่นี่ไม่หวานนะ ต่อให้ดูแบบเหมือนหน้าตาเหมือนจะหวานมากก็ไม่หวาน แล้วก็ มาโซนนี้ยังมี มะนาว มะนาวที่นี่คนจะนิยมใช้เป็นมะนาวเหลืองนะครับ ที่เขาเรียกว่าเลมอนจะอยู่โซนนู้น แต่นี่เป็นมะนาวเขียว ซึ่งให้รสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็หอมกว่า ผมก็จะมาซื้อที่นี่ ที่นี่จะหน้าร้อนมะนาวจะถูกกว่าจะประมาณ 15 ลูกต่อ 2 เหรียญก็คือ 66 บาท แต่ตอนนี้คือ 9 ลูก 66 บาท นะ ก็จะมาตรงนี้มีผลไม้อย่างอื่นด้วย มีฝรั่งซึ่ง ครึ่งกิโล 200 กว่าบาทเนาะ มันไม่ค่อยหวานอะเคยซื้อไปกินเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยหวาน ก็เลย เลิกซื้อแล้ว ขยับมาในส่วนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมันเนาะ มันสำปะหลังบ้านเรา ไม่ใช่บ้านเรา <chuckles> บ้านเราก็มี ฟักทอง ฟักทองเคยซื้อไปทำแล้วแต่มันไม่อร่อย นี่เห็นไหมเขาเขียนว่า Pumpkin Jamaican ก็มาจากจาไมกาแต่รสชาติมันไม่มันอะ แล้วก็ มีอะโลเวราด้วยนะว่านหางจระเข้ อันนี้ลูกของ ตะบองเพชรนะครับ ไป แล้วโซนนี้ก็จะเป็น ของสดนะครับซีฟู้ดซึ่ง มีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นนะครับเวลามาซื้อปลาที่เนี่ย เราสามารถบอกให้เขา ถอดเกล็ดให้ได้ ผ่าไส้ให้ได้ล้างทำความสะอาดให้ได้ให้บั้งให้ได้นะครับเขาไม่ได้คิดเงินเพิ่มนะเขาก็บอกเขาว่าจะเอาแบบไหนอะไรเงี้ยมันเป็นบริการเขาอยู่แล้วเงี้ยเหมือนอยู่ให้ซื้อเป็นตัวแล้วบอกให้เขาถอดเกล็ด ดึงไส้อย่างเงี้ยก็บั้ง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  นะฮะแล้วแต่เนี่ยอย่างคุณป้ามายืนรอนี่เขาสั่งไปแล้ว แล้วโซนนี้ก็จะเป็นโซน ของแช่แข็งนะ ตามที่เห็นนะครับก็มี ต่างๆ Snow Crab King Crab นะปลาเล็กปลาน้อย โอเค อันนี้เป็น ขิงเนาะอันนี้เป็นยอดของตะบองเพชรนะครับเนี่ยเขาทานกันโดยเฉพาะคนที่เป็นลาติโนเขาชอบกินกันแล้วก็โซนนี้จะเป็นเนื้อครับ จะเป็นเนื้อใส่ถุงไว้อันนี้ก็เหมือนกันคือ จะมีหลายๆประเภทแต่ที่น่าตกใจคือ มีตีนด้วยนะที่นี่มีตีนไก่ ก็อย่างที่บอกคนจีนก็กินเนาะ แล้วก็พวก อะไรอ่ะ เนี่ยไอ้พวกเครื่องในทั้งหลายเลยเนี่ย ไส้กรอกเนาะเป็นไส้กรอกประเภทต่างๆหมู บดอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาซื้ออันนี้หน่อยก่อนไป ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาจัดการเรื่องนี้อยู่นะข้างหลังเนี่ยก็จะมีราคาบอก อยู่แล้วแล้วก็ เดี๋ยวมาดูก่อนปกติผมจะได้หมูบดตรงนี้ มันไม่มีอ๋อนี่ไง เอาไปสักอันหนึ่งก็ได้เพราะบางทีซื้อไปก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ทำอะไรกินสักเท่าไหร่ นะแล้วก็เราบดกลับมาที่นี่ต่อ อ่ะ อันเนี้ยอร่อยบอกเลย อันเนี้ยอร่อย แคบหมู ของน่าจะเป็นแบบลาติโน่อ่ะกล่อง130 บาทฮะอันเนี้ย120 130อันซื้อไป2อัน กินกับส้มตำ กรอบๆเอาแบบไม่มีรสชาตินะครับอันนี้จะมีแบบใส่ความเผ็ดไปนิดนึง โอเคตรงนี้จะเป็นที่จ่ายตังค์นะครับแล้วในส่วนของที่จ่ายตังค์เนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือคอยใส่ถุงให้เรา หรือ ถ้าเราไม่อยากรอนานก็ตรงไปตรงนี้เลยครับ เนี่ย Self Service Express ก็คืออย่าง มากสุดแค่ได้แค่10ชิ้นก็ไปตรงนี้ได้เลยก็จ่ายตังค์เงินสดหรือว่าใช้บัตรได้ นะแต่ว่าผมของผมมากกว่า10ชิ้นเนาะ รถผมจอดตรงนู้นละเดี๋ยวผมจะไปจ่ายตังค์มาดูกันว่าจะเท่าไหร่ โอเคครับเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ เรามาดูกันว่าเงิน100เหรียญที่ผมตั้งไว้ ผมเกินหรือเปล่าแล้วได้อะไรมาบ้าง นี่คือ ยาวเท่านี้เลย มาดูกันว่ารวมแล้วราคาเท่าไหร่ เกินฮะ โดนไปทั้งหมด 116 เหรียญบวกกับอีก 46 เซนต์นะครับ ก็ราวๆประมาณ 100 เหรียญคือ 3,300 เนาะ 16 เซนต์ 26 3,300 เลยประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดกดเครื่องคิดเลขตามได้ บวกค่า Uber อีก 20 เหรียญ บวกค่า Uber อีก 660 ก็ let's say ว่า 3,500 วันนี้คร่าวๆ ได้อะไรมาบ้าง ได้สลัด 1 กล่องนะครับ อันนี้ผมคิดว่าจะน่าจะอยู่ที่ประมาณ $5 ได้สลัดมา 1 กล่อง ได้ไข่มาทั้งหมด 3 แพ็ค แพ็คละ 18 ฟอง เขาขายในราคา 10 เหรียญนะครับ ก็คือ 330 ได้ไข่มา 3 แพ็ค ต่อไป หมูบด อันนี้ไม่ถึงครึ่ง ไม่ถึง 5 ขีดนะครับ ก็ประมาณ 330 บาท ไม่ถึง ได้กุ้ง frozen มาอันนึง กุ้ง frozen เนี่ยอันนี้แพงหน่อยนิดนึง เพราะเป็นกุ้งขนาดใหญ่นะครับ 31 เหรียญนะ แพ็คนี้ 31 เหรียญ อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัมเองอ่ะ โอ้ no อันนั้นน้ำหนักโซเดียม sorry อันนี้เท่ากับเกือบ 1 กิโลนะครับ 908 อ่ะ เกือบ 1 กิโล ก็เป็นตัวใหญ่อยู่ อ่ะ ก็ได้ อันนี้เป็นที่จะมาทำต้มแซ่บของวันนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ซื้อมาทำต้มแซ่บ ได้แคบหมู แคบหมูแพ็คละ3เหรียญก็คือ 100 ซื้อมา 2 แพ็ค มะขามหวานของวังเดิม อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากเมืองไทยนะครับ ผมเคยซื้อมาทานแล้วหวาน แต่ว่าบางทีก็หวานมาก บางทีก็หวานน้อย อันนี้ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่ ไม่ดูดิ ตอนซื้อไม่ได้ดูราคาเลย Tamarind อ๋อ 8 เหรียญนะครับ ประมาณ 300 กว่าบาท 83 ประมาณเกือบ 300 ไม่ถึง 300 กว่าบาท อันนี้ 299 อันนี้ 99 บาทจำได้ กระเทียมที่ปอกแล้วนะครับ ประมาณ 170 บาท ผมได้ต้นหอมมา ต้นหอมเรา อ๋อ แพงเหรอ นี่ 90 บาทอะ เนี่ย อันละ 90 กว่าบาทนะ อันนี้ต้นผักชีนะครับ แล้วก็มีขนมผมได้มานะครับ อันนี้ที่แบบกินอาหารเช้าตกประมาณอันละ 90 บาทเหมือนกัน แล้วก็มีแอปเปิล แอปเปิลเนี่ย ในนี้เขียนไว้ว่าแอปเปิลราคา 10 เหรียญก็ 330 ผมได้แอปเปิลมาทั้งหมด 6 ลูก ลูกโตๆเลย แอปเปิลโอเค แล้วก็ผมได้ผักชีใบเลื่อยมา อันนี้ประมาณ let's say 70 บาทนะครับ แล้วก็ผมซื้อน้ำส้มคั้นสดเนาะที่เป็น อันนี้เป็นน้ำส้ม ขวดนี้น่าจะประมาณ 200 มั้ง ประมาณเกือบ 7 เหรียญต่อขวด ใช่ 6 เหรียญฮะ 6 38 200 ละเพราะ33 เนาะ อันนี้น้ำส้มธรรมดา อันนี้น้ำส้มที่ผสมกับบีทรูทเนาะ มันก็เลยมีสีแดง ก็สรุปว่าวันนี้หมดเงินไปทั้งหมด 166 บวกค่า Uber 20 เหรียญก็เป็น 136 เหรียญ กดเครื่องเลขปึ๊บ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 กูอยู่ไหนแล้วไม่รู้อะเดาเอาก็น่าจะประมาณ 3,400 3,500 นะครับ ก็เนี่ยจะกินได้ทั้งอาทิตย์ สัญญาว่ากินได้ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าจะไปไหนกัน คิดว่าจะเข้านิวยอร์กแล้ว <laughs> วันนี้ขี้เกียจด้วยอากาศหนาวเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับในนิวยอร์ก แล้วเจอกันใหม่ครับ นิวยอร์กมึงหลอกกู EP 2 จบละ